รีวิวแบบจัดเต็มครับผม Honda City ปี 2017 1.5 S นะครับ คันนี้เป็นรถเจ้าเดียวมือเดียวนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆชมแบบละเอียดเลยนะครับผม ประกันชั้นหนึ่งยังเหลือนะ เดี๋ยวพาชมตัวถังรอบๆก่อนนะครับ ตัวถังรับประกันว่าไม่เคยมีอุบัติเหตุ1,000,000%นะครับผม เช็คประวัติจากประกันภัยได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะลงล้อแม็กแล้วก็เปลี่ยนยางมานะครับ เปลี่ยนยางปี 2022 ครับเพื่อนๆครับ ยางยังใหม่อยู่เลยนะครับผม ล้อแม็กสวยๆนะครับ ตัวรถจะใส่สเกิร์ตสปอยเลอร์มาเรียบร้อยนะครับ ชุดแต่งรอบคันนั่นเองนะครับ ออก Honda Paradise เชียงใหม่นะครับ รถมือแรกครับผม ประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับคันนี้ทัศนวิสัยเนี่ยรู้สึกไม่อึดอัดเลยนะครับ การออกแบบของเขาเนี่ยสุดยอดมากนะครับ ยังหอมกลิ่นรถใหม่อยู่เลยครับเพื่อนๆ ผมมองฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ ก็ อันนี้เจ้าของเขายังไม่ได้แกะเลยนะครับ เป็นพลาสติกนะครับหุ้มบังแดดมาจากศูนย์บริการเลยครับเพื่อนๆ ออกศูนย์มายังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับผม เลขไมล์นะครับผมเป็นดิจิตอลนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 146,332 กิโลนะครับ เครื่องเสียงก็จะเป็นบลูทูธนะครับ USB นะครับผมแล้วก็มี ช่องต่อออกได้ด้วยนะครับ ก็เสียบโทรศัพท์เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือจะเชื่อมต่อผ่านบลูทูธก็ได้นะครับผมแอร์ก็จะเป็นแบบ manual นะครับ ก็ระบบแอร์เป็น manual นะครับเพื่อนๆครับผมมีแอร์แบ็กคู่นะครับผมแล้วก็ มีระบบช่วยขับขี่นะครับผม
ก็มี
ABS เรียบร้อยเลยนะครับ ก็คือระบบความปลอดภัยเนี่ยครบครันเลยนะครับ ภายในก็จะเป็นโทนหนังสีดำนะครับ ผมหุ้มหนัง เดี๋ยวพาดูความเดิมของตัวถังด้านนอกกันบ้างนะครับนี่จะเป็นเครื่องยนต์
ตอน
1.5 นะครับ เพื่อนๆก็ standard ของรถ city car เลยนะครับ พาดูความเดิมของห้องเครื่องครับเพื่อนๆครับ มาดูจุดแรกกันเลยนะครับฝากระโปรงนะครับ
ตรงหัวน็อต
ไม่มีรอยถอดเลยครับเพื่อนๆครับผม เดิมทุกจุดนะครับคันนี้ การันตีว่าไม่มีอุบัติเหตุ1,000,000%นะครับ มีสัญญารับประกันให้ชัดเจนนะครับ น็อตไม่เคยขยับนะ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ เพื่อนๆดูเครื่องยนต์นะครับ หัวน็อตต่างๆ รอย mark จากโรงงานอยู่ครบนะครับ เครื่องยนต์ก็ไม่เคยถอดนะครับก็คือเดิมจากโรงงานยังไงอย่างนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ
นะครับผม
เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้างครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับผมประหยัดน้ำมันสุดๆครับเพื่อนๆ บอกเลยว่า เติมไป 500 นะครับจนลืมนะครับผม โอ้โห ภายในนี่เดิมสุดๆนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับผม ด้านในบางๆ ไม่เคยทำสีครับ ไม่เคยถอดทำสีเลยด้านหลังนะครับ เดิมทั้งคันครับ คันนี้การันตี ตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับผมแผ่นเพลทอะไรพวกนี้ จากโรงงานยังอยู่ครบ ดูหัวน็อตครับเพื่อนๆครับ โอ้โห รอยจากโรงงานครับที่เป็นสีๆนะครับ
สำหรับ
Honda City คันนี้ 1.5 S ปี 2017 ออโต้เจ้าเดียวมือเดียวประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะครับ คันนี้ราคาเพียงแค่ 379,000 บาท ฟรีดาวน์ฟรีทุกอย่างออกรถไม่ต้องใช้เงินครับเพื่อนๆครับ ผ่อนเพียงเดือนละ 6,900 บาท 84 งวดนะครับผม คันนี้มีดูแลรับประกันหลังการขายให้อีก 1 ปี ส่งฟรีทั่วประเทศครับผม สนใจติดต่อครูหนึ่งเข้ามาได้เลยครับ